สวัสดีครับผมปู้นะครับที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลโคราชนะฮะวันนี้ก็อยู่กันกับที่ช่อง Puza Garage นะครับผมวันนี้นำรถมาเทียบสเปคให้ชมกันอีกแล้วนะฮะสำหรับคันข้างหน้าเราก็ยังเช่นเดิมครับผมเป็นเจ้าตัว New Navara นะครับผมเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะก็เป็นโฉม Minor Change ทั้งคู่เนาะเราวันนี้เราจะเลือกนำเป็นตัว King Cab ที่เป็นตัวเตี้ยนะฮะมาเทียบสเปคได้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั้งสองรุ่นนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Navara King Cab รุ่น สองจุดห้า เอส แอล นะครับผมราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือนะฮะเป็นเจ้าตัว นาวาร่า King Cab เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น E ก็คือตัวท็อปของตัวเตี้ยนะฮะคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา diff กันอยู่ที่ แปดหมื่น เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสเปคสองอันเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างในราคามูลค่า เก้าหมื่น บาท นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะฮะด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเดียวกันนะครับกระจังหน้าทรงเดียวกันต่างกันตรงที่เจ้าตัวรุ่น E เนี่ยจะได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมมาด้วย นะฮะรุ่นส่วนรุ่น เอส แอล เนี่ยก็คือจะเป็นกระจังหน้าดำด้านนะครับผมตรงนี้ก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมในตัว accessory ได้ให้เป็นตัวดำเงาหรือว่าจะซื้อเป็นอ่าอะไหล่ของตัว Pro โฟร์ Pro ทู มาใส่ก็ได้นะครับก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแข็งด้านล่างมีมาให้เหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับเป็นหน้าตาเดียวกันนะครับผม โอเคด้านข้างนะครับก็เจ้าตัว เอส แอล เนี่ยจะได้เป็นตัวล้อกระทะ นะครับไม่มีฝาครอบเนาะคันนี้นะครับเป็นล้อกระทะไซส์ สิบ เท่าไหร่เลย อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะเป็นไซส์สิบหกนิ้วมาให้นะครับใส่กับยาง Bridgestone มาให้เนาะคันนี้นะฮะด้านข้างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมความสูงด้านหน้าผมว่าพอๆกันนะครับถ้าเกิดอ่าตัวไซส์ล้อแม็กที่คันนู้นจะได้เป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเนาะก็อันนี้เดี๋ยวพาดูรอบตัวรถก่อนนะฮะ กระบะท้ายดีไซน์เดียวกันนะครับผมมีตัวชุดมี โป่งล้อออกมาทั้งคู่อยู่แล้วนะครับฝาท้ายเดียวกันนะครับมือจับประตูอ่ามือจับเปิดฝาท้ายเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับผมมือจับประตูอ่าหูกระจกเนี่ยเป็นสีดำด้านมาทั้งคู่ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในของเจ้าตัว เอส แอล อันนี้จะเป็นรุ่น เอส แอล นะครับผมว่าเจ้า เอส แอล เนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง นะฮะ อันนี้จะเป็นด้านในนะครับก็รุ่น เอส แอล เช่นเคยครับผมก็เป็น Open Cab ทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะแผงก็แผงประตูจะเป็นสีดำตรงนี้เป็นสี เงินมาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มเบาะบุนุ่มมาให้นะครับเป็นผ้า นะฮะเบาะจะเป็นเบาะผ้าด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้เช่นเคย นะครับนี่จะเป็นดีไซน์ด้านหน้า นะครับคอนโซล ทรงเดียวกันแดชบอร์ดเดียวกันนะครับต่างกันตรงชุดจอเรือนไมล์นะฮะตรงนี้จะเป็นแบบไมล์เรืองแสงสีขาวนะครับแล้วก็มีจอ ตรงกลางมาให้ก็ดูค่าต่างๆเนาะค่าน้ำมันความร้อนค่าเฉลี่ยการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออปชันเกียร์จะเป็นตัว หก speed มาให้ทั้งคู่นะครับผมช่อง ยู เอส บี ช่องไฟ power outlet สิบสอง โวลต์มีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใน เกะกลาง คอนโซลตรงนี้ก็จะมีมาให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นเลยนะครับ ยู เอส บี Type C และก็ ยู เอส บี ธรรมดา นะครับพร้อมกับ power outlet อีกหนึ่งจุด นะฮะเบรกมือธรรมดาตรงนี้ที่วางแก้วมีมาให้ นะครับผมหน้าจอเครื่องเสียงคันนี้จะใส่ยกของตัวนิสสันโน้ตมาให้เลยนะครับผมเป็นหน้าจอขนาด อ่าเจ็ดนิ้วนะฮะ ก็วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เชื่อมต่อได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับผมสามารถ เล่นผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลยแต่ว่าคันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับผมก็สามารถผมว่า สามารถอัปเกรดได้นะครับก็คือ เจ้าฟอนต์ตัวนี้น่าจะรองรับกล้องถอยแล้วแหละนะครับผมแอร์จะเป็นแบบธรรมดามาให้นะครับ ปิดเปิดตรงนี้ได้เลยเกียร์ก็หก speed นะครับเครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า ทั้งคู่นะครับผม โอเคเจ้าคันนี้จะเป็นตัว เอส แอล นะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง ในเจ้ารุ่นตัว รุ่น E กันบ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับผม ก็คือเป็นตัวเตี้ยทั้งคู่นะฮะ ด้านข้างนะครับถ้าเราดูเราจะเห็นว่าอ่า ล้อแม็กนะครับเป็นลายเดียวกับทุกรุ่นที่เป็นยกสูงเลยนะครับก็คือเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วหกก้าน นะครับผมอันนี้มีมาให้เป็นหกรูนะฮะ ตอนนี้เป็นไซส์สิบเจ็ดนิ้วยาง Bridgestone เช่นกันนะครับผม ชุดหน้าเหมือนกัน มือจับประตูเป็นโครเมียมมาให้นะครับผมแล้วก็ หูกระจกเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวในหูกระจกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้มาให้นะฮะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ด้านท้ายนะครับไฟหน้าไฟท้ายเดียวกันนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เนาะ อ่ามีกันชนมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว รุ่น E นะฮะกันชนมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมเป็นแบบบันไดสองขั้นตัวใหม่ นะครับมือ เปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมแล้วนะครับตรงนี้มี กล้องถอยมาให้ด้วยนะครับก็คือกล้องถอยโรงงาน นะฮะตรงนี้มีมาให้นะครับผม โอเคอันนี้จะเป็นด้านข้างนะฮะ ก็ด้านข้างต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายในนะครับว่ามีตรงจุดไหนบ้างที่ต่างกัน นะฮะ โอเคตัวนี้ก็เป็น Open Cab เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกันครับผมตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเงินเหมือนกัน ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้เหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในรถแล้วกันว่าคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์จะต่างกันแล้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะฮะตัวนี้จะได้เป็นแบบเดียวกันกับตัว นาวาร่าที่เป็นยกสูงทุกรุ่นนะครับ จะได้เป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่มี จอแสดงผลตัวนี้นะฮะ โอ้ตัวนี้นะครับ จอตัวนี้ก็คือ มีจอตัวนี้เจ็ดนิ้วมาให้นะครับ ไมล์เป็นเรืองแสงเหมือนกัน หน้าหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นคนละตัวกับตัวรุ่น เอส แอล นะครับผมก็เป็นเข็มมัดรอบเข็มไมล์อันนี้ก็จะเหมือนทุกรุ่นเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดคือได้ push start มาด้วยนะฮะ คันนี้มี push start มาให้นะครับผม ระบบปัดน้ำฝนมี หน่วงเวลาได้นะฮะ ไฟหน้า ไฟหน้ามีระบบ เซ็นเซอร์ auto มาให้นะครับ ก็คือเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้เลยนะครับผม ตัวนี้มีมาให้นะฮะ กระจกมองหลังนะครับ เป็นตัดแสง auto นะครับ ตรงนี้มีมาให้นะฮะก็คือมีมาให้ตั้งแต่ตัวเตี้ยเลยที่เป็นตัว E นะครับผม อันนี้มีมาให้เหมือนกันอยู่แล้วนะครับสำสำหรับตัว ที่ใส่สัมภาระแล้วก็เป็น ไฟส่องแผนที่ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะฮะใส่สีขาว นะครับผมดูตรงนี้คอนโซลกลางมีมาให้เหมือนกันอยู่แล้วนะครับช่องชาร์จไฟแล้วก็ ยู เอส บี นะครับเกียร์ manual หก speed นะครับผม กุญแจแบบ Immobilizer นะฮะตัวนี้มีมาให้นะครับผม แอร์แบบ manual นะครับตรงนี้ก็จะเหมือนกับเจ้าคันเมื่อสักครู่เลยนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับทีนี้ ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะตัวนี้จะได้เป็นชุดจอเครื่องเสียงขนาดเก้านิ้วนะฮะตรงนี้กว้างถึงเก้านิ้ว นะครับก็รองรับเช่นกันครับผม Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับผมก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับกล้องถอยมีมาให้จากโรงงานเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเป็นเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับที่เราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย ภาพจะแสดงจากกล้องด้านหลังมาให้เลยนะครับเวลาเราถอยเนาะนะครับผม โอเคนี่มีมาให้นะฮะ เครื่องเสียงก็เหมือนกันครับผมเป็นวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับผมผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่รองรับ เจ้า Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับผ่านเจ้าชุดเครื่องเสียงตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้หน้าจอดีไซน์เดียวกันยกมาจากตัวรุ่นที่เป็น Caliber นะครับผมอาจจะมีออปชันในบางตัวเนาะเช่นแบบกล้องรอบคันที่หายไป นะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีเงินมาแล้วนะครับช่องแอร์เป็นสีเงินนะครับ แผงคอนโซลเป็นตัวใหม่กระจกตัดแสงนะครับผมและนี่ก็จะเป็นตัว นาวาร่านะครับผมเจ้าตัว รุ่น E นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นสเปคที่ต่างกันของเจ้าทั้งสองคันนี้นะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจว่าอยากจะได้รถแคป นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับก็ลองมองสองตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกก็ได้นะครับว่าอ่าอยากได้รถ นะครับคันนี้ หกแสนเก้าพัน นะครับส่วนคันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาดิฟกันอยู่ แปดหมื่น ถ้าเกิดเป็นกรณี เช่าซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับก็ค่างวดน่าจะดิฟกันอยู่ประมาณ น่าจะหลักร้อยนะฮะตรงนี้ หรือประมาณพันหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาสอบถามรายละเอียดได้แล้วกันนะครับผมปู้ที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตฝากเป็นเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจรถเจ้านาวาร่าทั้งสองรุ่นนี้อยู่นะครับเป็นเบอร์โทรโดยตรงเลยนะฮะศูนย์หกสามครับหกหกห้า เก้าเก้าสี่เก้านะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะเป็น เพจ Facebook นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่าง description ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะใส่เป็น Facebook ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวเจ้าราคารถนะครับรายละเอียดอ่าเป็น add ไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมว่าก็ add ไลน์เข้ามาทักเข้ามาแจ้งว่าอ่ามาจากช่อง YouTube นะฮะเดี๋ยวผมจะทำเงื่อนไขให้ดูเพราะว่าเงื่อนไขแต่ละคนอ่ะสิบคนเนี่ยเงื่อนไขจะไม่เหมือนกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้า เงินดาวเงินผ่อน rate การจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยแต่ละคนแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเราจะเลือกแคมเปญที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละท่านมากที่สุดให้ลูกค้านั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับอ้อสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับสเปคสองรุ่นนี้นะครับ Navara King Cab ตัวเตี้ย เอส แอล แล้วก็รุ่น E นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาทำเจ้ารุ่น E ตัวธรรมดานะครับเทียบกับตัว Caliber ให้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ